คำว่าภัยพิบัติ เราจะทำยังไงที่ไม่ให้มันเกิด เราก็ต้องสร้างกุศลกิจภายในขึ้นมาในจิตของเรา เมื่อจิตของเราเป็นกุศลแล้วนั่น อยู่ทุกคนก็มีแต่กุศล ทุกคนก็มีเป้าหมายอันเดียวกันคือต้องการความพ้นทุกข์ แล้วยังไม่ได้ให้ศาสนาอื่นเข้ามาทำลายนะ พวกเราเนี่ยจะทำลายกันเอง พระเจ้าบอกว่าไม่มีบุคคลใดใครผู้หนึ่งที่จะมาทำลายศาสนาของเราตถาคต นอกจากบริษัทสี่นี่ บริษัทสี่มีใครมีภิกษุมีสามเณรมีอุบาสกอุบาสิกานี่จะทำลายกันเองนั่น มีความอิจฉาริษยามีความโมโหโทโส มีความน้อยเนื้อต่ำใจมีอะไรต่ออะไรต่างๆ เกิดขึ้นมาภายในจิต ทั้งๆที่เราเป็นผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อจะละ เพื่อจะข้ามวัฏฏะ แต่แล้วเรามามัวตั้งแต่มาพยาบาทอาฆาตจองเวรกันอยู่ มันได้อะไร แล้วเราก็เป็นทุกข์เขาก็เป็นทุกข์มีประโยชน์อะไร เราจะมาเพื่อสร้างทุกข์ใส่ตัวเราอย่างนั้นหรือ ตั้งแต่พยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาอะไรพวกนี้ ฉะนั้นพวกเราที่มา อยู่วัด มันควรจะข้ามนิวรธรรมอันนี้ออกไป แล้วเราถึงจะมาเดินในมรรคได้ ถ้าเรายังติดอยู่ในนิวรธรรมมันเดินมรรคไม่ได้ เพราะนิวรธรรมนี้เป็นตัวปิดกั้นจิตใจ ไม่ให้ความดีมันเกิดนั่น ฉะนั้นถึงว่าพิจารณาให้ดีในการ ดำเนินชีวิตหรืออยู่แต่ละวัน ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกระทั่งวันหลับนี่ จิตเราอยู่ยังไง จิตเราอยู่ในความพยาบาทหรือจิตอยู่ในความอิจฉาริษยา อันนั้นก็คืออยู่ในนรกไม่ได้อยู่ในมนุษย์เลย มนุษย์สมบัติไม่มีในหัวใจของเราเลยนั่น แล้วเราจะทำยังไง เราจะหามรรคผลนิพพานที่ไหนมัน เพราะเราอยู่ในนรก ไม่มีในมนุษย์สมบัติเลย ถ้ามนุษย์สมบัตินั้นจะมียังไง จะเป็นผู้สังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจ สังรวมจิตใจให้ท่องแท้นั่น ทำยังไงที่ว่าทำใจให้ท่องแท้กับข้อปฏิบัติต่างๆมีสติสัมปชัญญะที่ควบคุมตัวเอง ไม่ให้มันออกไปเพ่นพ่าน ละลานคนอื่นนั่น มันออกไปเพ่นพ่านแล้วยังไม่พอไปละลานคนอื่นอีกนั่น มันมีประโยชน์อะไรนั่นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ฉะนั้นเราจะต้อง กลับมาอยู่กับพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มาอยู่ในการสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจมาอยู่ในศีล ศีลจะบริบูรณ์ขึ้นมาได้มันต้องข้ามนิวรธรรมขึ้นมา ศีลนั้นมันถึงจะบริบูรณ์ ถ้าเราไม่ข้ามนิวรธรรมขึ้นมาศีลบริบูรณ์ไม่ได้ เมื่อศีลบริบูรณ์ไม่ได้สมาธิเกิดขึ้นมาไม่ได้ปัญญาไม่มี ก็คือตกนรกทั้งเป็นนี่ เปล่าประโยชน์นะ เราจะมาโกนหัวโกนคิ้วนุ่งเหลืองห่มเหลืองนุ่งขาวห่มขาว นุ่งอะไรไม่เกี่ยวนะ เพราะใจมันอยู่ในนรก เครื่องนุ่งห่มนี่ไม่เกี่ยวเลย จะมีเครื่องนุ่งห่มเป็นฤาษีชีไพรก็ตาม เป็นภิกษุเป็นสามเณรก็ตามแต่ใจถ้ามันอยู่ในนรก อย่างทุกวันนี้ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่กับโทรศัพท์ ใจไปอยู่กับโทรศัพท์ เมื่อใจไปอยู่กับโทรศัพท์แล้วก็คือเล่นโทรศัพท์นั่นแหละมีข่าวสารมีอะไรต่ออะไรทั้งปีทั้งชาติ แทนที่จะมาอยู่กับสมาธิภาวนาตัวเอง มาดูของที่มันมีอยู่อะไรทุกข์ ทุกข์เป็นเครื่องกำหนดรู้นั่น ถ้าเรามาดูทุกข์เป็นเครื่องกำหนดรู้เท่านั้นแหละ ทุกข์มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร เพราะเรามีอะไรมันถึงได้เกิดทุกข์เรามีแขนมีขามีเนื้อมีหนัง มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ถ้าสมมุติว่าดินอยู่ในร่างกายของเรานี่ กับดินอยู่ในโลกโดยทั่วไปมันแตกต่างอะไรกัน น้ำก็เหมือนกันลมก็เหมือนกันไฟก็เหมือนกัน มันไปละลานใครดินทั้งโลก แต่ดินในร่างกายของเรานี่ทำไมไปละลานคนโน้นคนนี้นี่ ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติเราต้องกลับมาดูที่ตัวของเรา เรามานี่เราจะมาสร้างบาปหรือสร้างกรรม หรือเราจะมาละ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ในส่วนที่เราจะละได้ อันไหนส่วนที่เราจะละได้ก็คือทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เป็นส่วนที่เราละได้ ส่วนอื่นเราละไม่ได้ ส่วนนิสัยส่วนวาสนานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ส่วนเรื่องทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส เป็นสิ่งที่เราจะต้องละ คำว่าสักกายทิฏฐิ คือความถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ในความถืออีกยี่สิบข้อ ถือว่าเขาต่ำต้อยกว่าเราถือว่าเราต่ำต้อยกว่าเขาถือว่า เขายิ่งกว่าเราเรายิ่งกว่าเขาในความถือยี่สิบข้อถือเขาสิบข้อถือเราสิบข้อ เราจะต้องทำลายตัวสักกายทิฏฐินี้ออกไป ถ้าเราไม่ทำลายสักกายทิฏฐิออกไปมรรคมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ เมื่อมรรคมันเกิดขึ้นมาไม่ได้อยู่ไหนที่เราว่า เราจะแสวงหามรรคผลนิพพานมันอยู่ที่ไหนมรรคผลนิพพาน ฉะนั้นเรามาเนี่ยเรามาเพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลให้ยิ่งขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆแต่แล้วเราก็ตกต่ำอยู่เรื่อยๆอย่างนี้มันมันใช้ได้ด้วยหรือ เราจะต้องเอาร่างกายนี่มาเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าอะไรเป็นอะไรร่างกายของเรากับ ร่างกายคนอื่นมีความแตกต่างกันที่ตรงไหน ร่างกายคนในยุคปัจจุบันกับร่างกายในอดีต ในสมัยผู้เจ้ายังทรงพระชนอยู่นะมันเป็นร่างกายอันเดียวกันไหม มันก็เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอันเดียวกันเหมือนกับครั้งก่อนๆก็เหมือนกัน ฉะนั้นในอนาคตข้างหน้ามันก็เหมือนกันอีกนี่มันจะมีอะไร มันไม่มีอะไรนะ เราดูลงไปจริงๆนี่ผมก็เป็นผมขนก็เป็นขนเล็บก็เป็นเล็บฟันก็เป็นหนังฟัน หนังก็เป็นหนังไปนั่น แล้ว หนังมันว่าอะไรเล็บมันว่าอะไรฟันมันว่าอะไร เนื้อเอ็นกระดูกมันว่าอะไรลองเอามาคลี่คลายดูสิ นั่นถ้าหากเราจะมาปฏิบัติ มาคลี่คลายปัญหาของตัวเอง และส่วนคนอื่นเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา เขาจะตีฆ้องร้องป่าวอยู่อะไรอยู่ก็เรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา เพราะเราไม่ได้เอาใจใส่กับคนคนนั้น คนนั้นเขาไปที่ไหนแล้วเราก็ไม่รู้ มันจะไปที่ไหนมันก็ไปความแก่ความเจ็บความตายเหมือนกันกับเรานี่แหละ เราจะต้องมีความแก่ความเจ็บความตายมารอเราอยู่เดี๋ยวนี้ แล้วก่อนเราจะตายเราทำอะไรได้บ้าง เราเดินโยงกรมวันละกี่รอบเรานั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง เราพิจารณาให้ร่างกายมันว่างไปได้หรือยัง ว่างจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มีแต่ความรู้อันเดียวนั่น ถ้าหากเรายังทำอย่างนั้นไม่ได้ เราจะมาอยู่วัดกี่ร้อยปีก็ตามเปล่าประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไร เราจะเกิดมาอยู่ในโลกนี้กี่พันปีก็ตามไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคนคนนั้น เพราะยังทำลายสังโยชน์ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์อะไรมีแต่จะตกนรกอย่างเดียว เพราะศีลห้าก็ไม่บริสุทธิ์ พระไตรสรณคมก็ไม่บริสุทธิ์มันจะไปไหนถ้าพระไตรสรณคมไม่บริสุทธิ์ ศีลห้าก็ไม่บริสุทธิ์มันก็ลงนรกไม่มีทางที่จะไปที่อื่นนั่น ฉะนั้นเราจะต้องมาไข้ควรไต่ตองในตัวของเรา เมื่อเรามาไข้ควรในไต่ตองในตัวของเราแล้วครูบาอาจารย์จะพูดธรรมะหรือไม่พูดธรรมะ ธรรมะมันมีอยู่ตลอดเวลามีอะไร ทุกข์เป็นเรื่องเหตุ ที่เราจะต้องค้นคว้าหามันให้มันเกิดทุกข์ขึ้นมาให้ได้ <coughs> เมื่อมันเกิดขึ้นมาได้แล้วบัดนี้เราจะต้องดูมันว่า ทุกข์มันมีมาตั้งแต่ที่ไหน มันมีมาเพราะความเกิดหรือความแก่ความเจ็บความตายมันถึงได้มีทุกข์ มันยังไม่แก่มันก็ยังทุกข์อยู่แล้วมันยังไม่ เจ็บไข้ได้พยาธิมันก็ทุกข์อยู่แล้ว ลองนั่งนานๆดูสิ นั่งสักสองวันสามวัน หรือเดินสักสองวันสามวันดูมันเป็นยังไง คำว่ามันจะตายมันเป็นยังไง จิตมันหดกลับเข้ามา ความฟุ้งซ่านมันก็หนีไปหมด พอมันเห็นทุกข์มากๆเข้าไป พอเราวางทุกข์ลงไปแบบนี้จิตมันก็สว่างขึ้นมา เห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าโอ้ที่เราดำเนินมาต่างๆนี่ มันผิดมาทั้งหมด เพราะเราไม่ได้กลับเข้ามาดูที่ตัวของเราเราไปดูข้างนอก เราไปดูข้างนอกก็เป็นอะไรเป็นอวิชชา แล้วกลับเข้ามาดูข้างในนี่มันถึงเป็นวิชาและจรณะ ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า อย่างวันนี้เป็นวันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพาน วันปรินิพพานนี่พระเจ้าพูดถึงอะไร ขยะวยะธรรมาสังขารา หมายความว่ายังไง สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา มันเกิดขึ้นมาหรือยังในหัวใจของเรา คำว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ พวกท่านทั้งหลายอย่าประมาท แล้วประมาทหรือไม่ประมาทแล้วอย่างเรามานั่งจิ้มโทรศัพท์อยู่อย่างนี้ แล้วถ้ามันเวลามัน ความตายมันจะมาถึงจริงๆโทรศัพท์มันจะมาช่วยเหลืออะไรเราได้ เราจะเที่ยวโทรไปหาที่ไหน ให้ใครมาช่วยเหลือเราได้ นั่นเราประมาทเลย คำว่าอัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ เมื่อเราอยู่ด้วยความประมาทอะไรมันจะเกิดขึ้นมากับตัวของเรา ก็คือความหลง เรามาอยู่วัดเราทำบุญสุนทานเราทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง มีการบริจาคทานอะไรมากมายก่ายกอง แต่แล้วเราอยู่ด้วยความประมาท เมื่ออยู่ด้วยความประมาทก็หมายถึงว่าเป็นบุคคลที่ตายไปแล้ว ตายอะไรจากคุณงามความดีทั้งหมด ตายจากมรรคผลนิพพาน ไม่มีในหัวใจขึ้นมานั่น ฉะนั้นเมื่อเรา ตายจากมรรคผลนิพพานแล้วบัดนี้มันจะไปไหนมันก็ลงนรก ต้องไปเริ่มต้นมาจากนรกใหม่ พอไปเริ่มต้นมาจากนรกใหม่บัดนี้ก็โอ้โห มันจะอีกนานเท่าไหร่กว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง มนุษย์นรกมีอยู่สิบหกแดน แดนของการทรมาน แต่ละแดนนั้นมีสิบหกบ่อของการทรมาน หนักเบาแตกต่างกันขึ้นมาตามลำดับจนมาเป็นนรกธรรมดา เรามีแดนพิเศษอีกเรียกว่านิพพานนรก เขาเรียกว่าโลกันตนรกนี่เป็นแดนพิเศษไม่มีไม่มีอายุ พอๆกับนิพพานของนรก อันนี้เขาเรียกว่านิพพานเมืองนรก เขาเรียกโลกันตนรก ไม่มี นานๆจะเห็นแสงแวบมานิดหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ยังไม่ได้ทันได้สาธุเลย แสงแวบนั่นก็หายไปแล้ว โลกันตนรก แล้วก็ ขยับขึ้นมาก็เป็น อเวกี ขยับจากอเวกีมาก็เป็นโลหะกุมพี กว่าจะมาถึงเป็นนรกธรรมดาบัดนี้โห มาเกิดเป็นมนุษย์ ก่อนที่จะได้มาเป็นมนุษย์นี่ก็ต้องมาไล่เป็นสัตว์เดรัจฉานมาก่อน เป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นแบคทีเรียต่างๆกว่าจะได้มาเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ใหญ่ขึ้นมา มาดูสิ แต่ละชาติอวัยวะไม่สมบูรณ์ อย่างละห้าร้อยชาติห้าร้อยชาติ ไม่มีแขนไม่มีขา ขายังไม่สมบูรณ์แขนยังไม่สมบูรณ์ จิตยังไม่สมบูรณ์ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ นั่นกว่าจะมามีอวัยวะที่สมบูรณ์อย่างทุกวันนี้บัดนี้ มันไล่นรกมานั้นเท่าไหร่ ทนทุกข์ทรมานมาเท่าไหร่ยังไม่จำอยู่เลย ยังนึกไม่ออกเลยหรือนั่น ถ้าเรายังนึกไม่ออกลองดูไปดูที่บ้าน เมตตาบ้านกรุณาบ้านมุทิตาบ้านอุเบกขา บ้านคนตาบอดบ้านคนหูหนวกบ้านคนเป็นใบ้บ้านคนอะไรที่อวัยวะไม่สมบูรณ์ อาตมาไปเทศมาหมดแล้วไปเห็นมาหมดแล้วนรกเมืองไทย ตอนที่ ไปอยู่มูลนิธิมั้ง ประเทศบ้านคนตาบอดประเทศบ้านอะไรต่ออะไรนี่ไปมาหมดทุกแห่งแล้ว โอ้ไปเห็นแล้วโอ้โห มันเราอยู่อย่างนี้เราไม่รู้สึกนะว่ามันจะมีอย่างนี้ด้วยหรือคนแขนติดขาติด เดินโอ้เรียกว่าคานขี้โค้งไปก็มี มีทุกรูปแบบ คนที่อวัยวะไม่สมบูรณ์ กลัวจะไม่อวัยวะสมบูรณ์เหมือนกับเรานี่โห มันไล่มาอย่างละห้าร้อยชาติห้าร้อยชาตินี่ลองนึกดู แล้วกลัวมาถึงแล้วตอนนี้เรามาพบพระพุทธศาสนา แล้วมีครูบาอาจารย์พานำปฏิบัติ มีพระมีเณรมีครูบาอาจารย์พานำปฏิบัติ แล้วเราก็ตั้งใจปฏิบัติลองดูที่ ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติเราก็ต้องทิ้งหมด สิ่งยั่วยวนภายนอกอย่างโทรศัพท์โทรศัพท์ ปิดเราใช้เฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้น แล้วตอนนี้มีไลน์มีเลยอะไรกันโหให้มั่วกันไปหมด บางคนก็มีธุรกิจมีอะไร มากมายแต่ตัวเองยังอยู่ในวัดยังอยู่ในฐานะของผู้ปฏิบัติ อย่างนี้มันไม่ใช่ เห็นแล้วมัน เครื่องลูกตา เพราะว่า ความตั้งใจที่เราอยากจะพ้นทุกข์มันไปอยู่ที่ไหน เมื่อเราทำมาได้มาแล้วเนี่ยโอ้โห มันจะมหึมาขนาดไหน ทรัพย์สมบัติ อย่าง ศีลห้าหรือศีลแปดอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง เทียบสมบัติในมนุษย์ สิบหกพระนคร ศีลห้าที่บริบูรณ์ ถ้าศีลแปดที่บริบูรณ์บัดนี้ เทียบสมบัติในเมืองมนุษย์ไม่มีที่จะมาเทียบได้ เอาอย่างนางวิสาขา มีบริษัทบริวารเท่าไหร่ มีบ้านมีปราสาทสามสิบสองคาวุธ มีคนใช้มีอะไรต่ออะไร เครื่องประดับในเมืองมนุษย์มี ลัดดามหาปราสาท แต่เครื่องประดับในเทวโลกมีอยู่ห้าร้อยเล่มเกวียนนุ่น ดูที่เครื่องประดับของนางวิสาขา ห้าร้อยเล่มเกวียนยังเอาไปไม่หมด ฉะนั้นถึงว่า ทุกวันนี้เรามีความคิดอยู่อันหนึ่ง เมื่อเราไปเห็นรูปครูบาอาจารย์หรือไปเห็นอัฐิธาตุครูบาอาจารย์ไปเห็นอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ เป็นคนรุ่นก่อนพวกเรา เราไม่เข้าใจว่าท่านเดินมรรคมาแบบไหน อย่างทุกวันนี้อย่างอัฐิธาตุของอาจารย์เสถียรนี่ เรารู้ว่าท่านเดินมรรคแบบไหน เพราะเราได้พูดคุยกันอยู่เป็นประจำ เราจะทำยังไงที่ว่าจะให้ พอเห็นเราอยากจะปฏิบัติ เราจะทำยังไง ไม่มีนะในโลกนี้ ไม่มีประเทศไหนในโลกนอกจากประเทศไทย ที่มีอัฐิธาตุครูบาอาจารย์ มีอะไรต่ออะไรต่างๆ เมื่อเห็นแล้วเราอยากปฏิบัติเราจะทำยังไง อย่างเราไปดูพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น วัดป่าสุทธาวาสอะไรต่ออะไรมาเนี่ย เราดูแล้วก็ยังไม่ไม่คิดอยากจะปฏิบัติเพราะไม่รู้ว่าท่านเดินมรรคมาแบบไหน แต่ในยุคปัจจุบันของเรา ที่มีพระเณรที่มาอยู่กับเราก็ดีหรือพวกญาติโยมที่มาอยู่กับเรา ที่เขาล่วงลับไปแล้ว อันนี้เราเราพูดได้ทุกคน เราเล่าประวัติของการปฏิบัติได้ทุกคน อย่างอาจารย์เสถียรนี่ เราเล่าประวัติได้เลย เวลาท่านเดินมรรค เวลาปฏิบัติ ฉะนั้น การปฏิบัติ เราจะทำยังไงเราจะน้อมมาแบบไหนให้มันเกิด ศรัทธาขึ้นมาอันแรงกล้า สำหรับที่จะทำความภาคความเพียรเพื่อความพ้นทุกข์ของเรา เราจะสร้างตัวเราขึ้นมาแบบไหนนะ ลองคิดดู ถ้าหากเรามาคิดในเรื่องอย่างนี้นะ มันมีประโยชน์มากมาย สำหรับชีวิตของเราที่เหลืออยู่ มันจะช้าหรือมันจะเร็วก็ตามชีวิตที่เหลืออยู่นี่ต้องมีค่าแน่นอน ถ้าหากเรามาเห็นอธิธาตุครูบาอาจารย์แล้วเราก็ลองเอามานึกดูว่า ท่านเดินมรรคมาแบบนี้แหละเคยเห็นเคยได้ยิน เคยสนทนากับท่านอย่างนี้ มันไม่น่าจะยากเย็นอะไรสำหรับตัวของเราที่จะสร้างศรัทธาขึ้นมา เพื่อจะให้มันเกิดขึ้นมากับตัวของเรา เมื่อศรัทธามันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะรู้จัก ว่าคุณค่าของครูบาอาจารย์ คุณค่าของพระพุทธศาสนาคุณค่าของการรักษาศีลของการภาวนา ของการปฏิบัติมันเป็นยังไงมีคุณค่ายังไง สมควรกับตัวของเราที่จะเข้าไปปฏิบัติได้หรือยัง พอเห็นคุณค่าขึ้นมามันก็จะบอกตัวของเรา แต่ถ้าหากเรายังไม่เห็นคุณค่ามันไม่รู้จักหรอก มันเห็นมันก็เห็นไปอย่างนั้น เห็นเขาเดินจงกรมก็โอ้ยเดินไปอย่างนั้นแหละ เห็นเขานั่งสมาธิก็นั่งไปอย่างนั้นแหละ เพราะตัวเองมันไม่เกิดขึ้นมาในหัวใจ ลองให้มันเกิดขึ้นมาในหัวใจเสียก่อนการรักษาความสงบการทำข้อวัดปฏิบัติการทำอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นมาในหัวใจของเราแล้วนั่นโอ้ เหมือนกับเราถือน้ำทั้งแก้วที่มันเต็มเปี่ยมด้วยน้ำนั่น เราจะต้องประคองยังไง ใจของเราก็เหมือนกันเราต้องทำตัวของเราให้เหมือนกันกับถือน้ำทั้งแก้ว น้ำเต็มแก้วเราจะต้องประคองมันไป ใจของเราก็ต้องประคองมันไป สร้างให้มันเกิดศรัทธาขึ้นมาอันแรงกล้าขึ้นมาสำหรับที่จะปฏิบัติ สำหรับที่จะดูแลครูบาอาจารย์อย่างนี้ เราไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไม่มีเงินมีทองเราไม่ต้องไปกลัวเลย อย่างที่เราดูแลพระเณรมาเนี่ยตลอด ระยะตั้งแต่ เรารักษาพระเณรมาตั้งแต่เรา ไปอยู่วัดป่าอุดมสมพรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ เราดูแลพระเณรมาตลอดพาไปโรงพยาบาลพาไปอะไรต่ออะไร เราก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องปัจจัยเลย เอาไปผ่าไปเพอไปทำอะไรต่ออะไร มีครั้งหนึ่งที่พาพระไปรักษา เป็นท้องเสีย ยาอันเดียวกันแท้ๆนะเราให้กิน ยาอะไรสมัยก่อนเขาเรียกซัลฟากุณดิน เราให้กินทีละสองเม็ดสองเม็ด แต่มันไม่หาย พอเราพาไปโรงพยาบาล เขาเอาให้กินทั้งซองเลยทีเดียว พอมันถ่ายมาสองวันสามวันแล้วมันหมดที่จะถ่ายแล้วมันไม่มีอะไรออกแล้ว เขาให้กินทั้งซองเลย สิบสองเม็ดกินทีเดียว หายเลยโอ้ ยาเม็ดเดียวกันแท้ๆ นั่นเราพาพระไปโรงพยาบาล ฉะนั้นถึงว่าการดูแลครูบาอาจารย์การทำอะไรต่ออะไรก็ตามเราทำด้วยศรัทธา เราทำด้วยความเพียรเราทำด้วย หัวใจ การดูแลครูบาอาจารย์เราทำด้วยหัวใจ อย่างพระเณรที่มาป่วยมาอะไรต่ออะไรเราดูแลด้วยหัวใจ ฉะนั้นพวกเราที่มีโอกาสได้รับใช้ครูบาอาจารย์โอ้โห มันเป็นบุญมหาศาลของพวกเราฉะนั้นวันนี้ปรารภไม่ฟังแค่นี้ต่อไปให้ใคร